แล้วที่เขาว่าการเรียนรู้พุทธศาสนาเป็นเรื่องล้าหลังนี่มีมูลเหตุแค่ไหนนะ ก็ในอดีตผู้คนยังไม่รู้เรื่องวิทยาศาสตร์มากนัก ก็มัวแต่นั่งสวดมนต์อ้อนวอนขอฟ้าขอฝน พูดถึงแต่เรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ จะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นมาได้ยังไง คนเชื่อเรื่องศาสนาดูแล้วก็งมงายเหมือนกันหมด
ไม่ล้าหลังหรอก ถ้าเข้าใจให้ถึงแก่น พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้หลงเชื่ออย่างงมงาย แต่ทรงเลือกสอนเฉพาะสิ่งที่ทำให้เกิดประโยชน์ คือพาให้พ้นทุกข์ได้จริงๆ ท่านตรัสไว้ว่าสิ่งที่พระองค์รู้มีมากกว่าสิ่งที่สอน เหมือนใบไม้ทั้งป่าที่มากมายนับถ้วนไม่ถ้วน เทียบกับใบไม้เพียงหนึ่งกำในมือ คือสิ่งที่พระองค์นำมาตรัสสอน เพื่อมุ่งตรงไปสู่ประโยชน์แห่งการหลุดพ้น เพราะพระองค์ท่านคัดมาแล้วว่าสิ่งที่สอนคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับความหลุดพ้นเท่านั้น อันมีปรากฏในพุทธพจน์บทหนึ่งว่า ภิกษุทั้งหลาย ในกาลก่อนก็ตาม ในกาลบัดนี้ก็ตาม เราบัญญัติสอนแต่เรื่องความทุกข์ และความดับสนิทไม่มีเหลือของความทุกข์เท่านั้น
แล้วเรื่องที่มองไม่เห็นล่ะ อย่างนรก สวรรค์หรือชาติหน้า เราจะพิสูจน์ได้ยังไงกัน หรือว่าไม่มีใครรู้อะไรได้เลยจนกว่าจะจากโลกนี้ไป โยโย่ ตามดูคลิปเต็มได้ที่ช่องชาวพุทธกลับใจ